สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตำแตงกันนะครับ แล้วก็มีส่วนประกอบไปด้วยตำกระเทียมก่อนครับ แล้วก็ใส่พริกเข้าไปครับ ปูใส่ไปทั้งตัวเลยครับใส่ไปครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลเข้าไปครับผงชูรสครับ น้ำปลานะครับช้อนโต๊ะครับกับน้ำมะนาวครับมะเขือเทศลงเข้าไปครับ ชิมสักหน่อยครับ เกลือจางครับแตงใส่เข้าไปครับกระเป๋าใส่เข้าไปครับกุ้งกับปลาหมึกครับใส่เข้าไปครับใส่เส้นเข้าไปครับเสร็จครับพร้อมเสิร์ฟครับตำมั่วแตงครับเป็นไงครับสีสันน่ารับประทานไหมครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตำแตงกันนะครับ แล้วก็มีส่วนประกอบไปด้วยพริกกระเทียม แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ปูนะครับ วันนี้เรามีปูนะครับ ปูเค็ม แล้วก็มะนาวนะครับ แล้วก็มีกุ้งปลาหมึก แล้วก็มีเส้น วันนี้เราจะมาตำมั่วแตงนะครับ ก็มีมะเขือนะครับ ก็เราก็มาลงมือทำกันเลยครับตำกระเทียมก่อนครับ แล้วก็ใส่พริกเข้าไปครับ ปูใส่ไปทั้งตัวเลยครับใส่ไปครับ2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลเข้าไปครับผงชูรสครับน้ำปลานะครับช้อนโต๊ะครับกับน้ำมะนาวครับมะเขือเทศลงเข้าไปครับชิมสักหน่อยครับเกลือจางครับแตงใส่เข้าไปครับกระเป๋าใส่เข้าไปครับวันนี้เรามาตำมั่วแตงกันนะครับ กุ้งกับปลาหมึกครับใส่เข้าไปครับเมื่อเราจะมาตำมั่วครับอย่าไปตำมันแรงครับมันจะแหลกใส่เส้นเข้าไปครับใส่เข้าไปเลยครับตำมั่วแตงครับ
แตงมั่ว
ใส่เข้าไปครับตำมั่วแตงครับสีสันน่ารับประทานไหมครับ เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟครับตำมั่วแตงครับเป็นไงครับสีสันน่ารับประทานไหมครับ